โอ้ท่าน อะไรนี่
ปลาครับผม
โอ้โห
ใส่มองมานี่ใส่มาเมื่อวาน
ครับ เมื่อวาน
ครับเพิ่งมายามตอนเช้า โอเคนะท่าน
โอเคเลยครับดูดิครับ
ครับผมเป็นปลาดุก ช่วงนี้ปลาขึ้นพอดี
มาขึ้น
ครับผมปลามันขึ้นแล้วมันก็วิ่งหาที่ไข่
อืม
เลย ไปดักมองมา
โห
มันจะเป็นช่วงนี้แหละครับท่านช่วงที่เขาจับปลาได้กันช่วงนี้แหละ
อ่า มัน
แต่ ในสระ มันกำลังจะออ
อืม
กไปห้วยคาดว่าเยอะอยู่
ออกไปห้วย ครับผม
เพราะปลาผมไม่ได้สูบ4 ปีแล้ว
อ๋อสาที่หวานดึกห้วยนั้นใช่ไหมครับ
นั่นแหละครับผมที่ไม่ได้สูบ4 ปีแล้วที่เขาถามว่าทำไมโอ้มันไม่แปลกที่ว่าไปใส่มองมันถูก แต่มันไม่ถูกนะครับ
อืม
ถ้าปลาไม่วิ่งมันจะไม่ถูก
อืม
ผมลองใส่หลายครั้งแล้ว คือใส่ไม่ใช่ว่าครั้งเดียวใช่ไหม
อืม
ผมลองใส่มาเรื่อย
ครับ
มันไม่ถูกเลยครับเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกแล้วก็น้ำขึ้นนะ
อืม
น้ำเริ่มจะขึ้นน้ำไหลลงจากห้วยนะ
ครับ
ปลาเลยมันก็วิ่งจะหาที่ไข่มันคิดว่าข้างนอกมีไข่
อืม
มีน้ำมีอะไรนะ
มีน้ำมีทำเลที่ดี
ครับ
โอ้น่าเยอะนี่
แล้วก็ใส่มองไว้ก็คาดว่าน่าจะประมาณ 5-6 โลโอ้ยเกือบ10 โลมั้งผมถือปวดแขนเลยอ่ะ
อืม อืม เดี๋ยวลองตัวใหญ่ๆอย่างนี้นะ
ครับ
โอ้แต่ปลานิลนี่
ก็ทอดเลยครับนี่ทานเนาะ
ครับ
ก็ เดี๋ยวพาไปใส่ไส้
ได้เลย
ปลาห้วยมันขึ้นห้วยไง
อืม
ใส่เลย
เปิดไซส์น่าจะติดง่ายรีวิว
work เลย work
นี่แหละครับผมมองซื้อมาเมื่อวานนะของใหม่ครับ
ครับของใหม่
นี่ครับยาวๆใหญ่ๆนี่แหละ
ของใหม่ก็คือของใหม่ครับผม
ครับผม
เปิดซิงเลยครับ
เปิดซิงเลยของใหม่มีแต่ตัวใหญ่ๆ
ถ้าของเก่าก็คงไม่ได้เปิดซิงครับ
ปลาไหลครับ ปลาดุก
ปลาไหลปลาไหล
ครับปลาในสระออก
เห็นไหมท่านปลาช่อน แต่โดนตัวใหญ่อะโดดไอ้รุ่นกิโล2
เออ
กิโลอะ
กระโดดออก
มันขาดหมดอะ
โอ
มันชนม้องขาดหมดอะ
<laughs>
มันเพราะปลาเราไม่ได้สูบไง มันจะเป็นปลาธรรมชาติก็ดีมันยังดีที่มันได้ขึ้นห้วยขึ้นลงทุ่งนาไปนะ
อืม อืม
เพราะว่าเขาจะได้ขยายพันธุ์ต่อ
อืม
เดี๋ยวเขาก็วกวนกลับมาสระคืน
ใช่ใช่เวลาช่วงน้ำแห้ง
มันก็เป็นการอนุรักษ์พันธุ์ปลาด้วยแต่ว่าสระอื่นๆที่เขาสูบไปก็เขาก็ได้อานิสงส์จากเรา
ถูกต้องครับ อืม
ก็อานิสงส์จากเรา
อืม
ยังพันได้ใส่ ก็อานิสงส์จากเราก็คือหมายความว่าปลาที่อยู่ในเราเนาะ
ใส่เดียว อ่า
เขาก็จะไปออกไปไข่ที่อื่น
แมน
พอไข่เสร็จปุ๊บเวลาเขาโตมาแม่เขาก็จะพามาสระคืน
อืมอืม
ว่า
เราก็ได้อันนี้ต่ออีกรอบหนึ่ง
ครับผม คราวนี้ว่าจะไปใส่ไว้อีกรอบครับ
อ๋อช่วงอันนี้ถ้ากู้เสร็จก็เอาไปใส่ต่อแล้วเอาไปใส่ไส้ต่อด้วย
ครับผม ครับ
ตัวใหญ่เนาะ อะไรเนี่ย
นี่
เหนียว
อ๋อปลานี่นะ อ๋อปลาเข็งปลาเข็งปลาหมอ
ปลาหมอ อู้มันตัวใหญ่เลย
ใหญ่ครับใหญ่
ปลาหมอเทศวะ
นี่ก็ ไม่ใช่ปลาหมอนานี่แหละครับ
ปลาหมอนา
ครับ
อ๋อ ดูดิครับเนี่ยปลาหมอนา
เป็นปลาหมอนาครับ
ใหญ่จริง ผมว่าคุ้มครับผมมองครั้งเดียว
ปลานาที่ปลานา
<laughs> มองเดียวที่ได้ขนาดนี้เนี่ยโอ้คุ้ม
ปลานาเขาห้ามฆ่าสัตว์
เออ
แต่ถ้าฆ่าไปวัดก็ไม่เป็นไรครับผมเขาก็ว่า
อันนี้คือปลานาครับผม
ครับผมปลานาเขาห้าม
<laughs> ปลานาจับได้
ปลานาเขาห้ามฆ่าสัตว์ ถ้าฆ่าไปวัดก็ไม่เป็นไร
เออ <laughs>
หลวงพ่อแกว่า
สุดยอดเลย คุ้มครับผมคุ้มครับ
คุ้มครับคุ้มถือว่าคุ้มซื้อมาเมื่อวานนะครับเนาะไปซื้อมาเมื่อวานก็
ใช่ใช่ มาจากอำเภอปราสาทเมื่อวาน
เป็นการอนุรักษ์พันธุ์ปลาอีกคือเราจับพอได้กินแต่เราไม่ได้สูบให้หมดสระ
อืม แมนแมน
ปกติบ่อเขาจะสูบแล้วก็ขายปลาไป
อืม
ผมเคยสูบแล้วเมื่อ5 ปีที่แล้ว เคยสูบแล้ว พอปีหลังๆมาปลาในสระจะไม่ค่อยมีเลย
อืม
มันแบบเหมือนกับ เราไม่ได้อนุรักษ์พันธุ์ปลาไว้แล้วปลามันก็ไม่ค่อยอยู่ในสระนะ
อ่า
มันก็มาน้อย
มาน้อย
พอที่ปุ๊บเราอนุรักษ์ไว้ปุ๊บ
อืม
เราไป อนุรักษ์ไว้เราก็ได้กินตล
อ่า
อดปีเลย
คือจับพอได้กินพอได้กิน
เหมือนกับท่านมาผมเนี่ยผมก็พาหวานแหหวานกี่รอบแล้วนี่สานี่10 รอบแล้วมั้ง
<laughs> เกือบ10กว่าครับ
เห็นไหมมันเราได้กินตลอดอ่ะ
แล้วแต่ละ ใช่แล้วแต่ละครั้งนี่ก็โอ้ตัวใหญ่ๆอ่า
เราขายครั้งเดียวคือจบเลยไม่ได้กิน
อ่า
ได้แต่เงินมาใช้มาถึง2
อืม
วันก็หมดเงิน เห็นไหม
ใช่แล้ว
ได้กินตลอดไง
อันนี้ได้กินตลอดสดๆด้วยจากสระด้วยอะไรด้วย
สดๆจากสระครับผม
ใช่ครับ อืม
ก็
ปลอดภัยด้วย นี่นะครับผม
เดี๋ยวพี่น้องท่านใดก็สนใจก็ มาหาใส่เบ็ดได้ครับผมมันอีกอย่างหนึ่งไงคือเราอนุรักษ์พันธุ์ปลาไว้เนาะ
อ๋อนึกว่าสนใจมอง ครับ
มันก็ดีอย่างหนึ่งคือเราหาใส่เบ็ดใส่อะไรมันไม่แปลกใจเลยครับที่ใส่เบ็ดได้ปลาเยอะ
อืม
เพราะว่าปลาช่อนออกจากสระมีตัวใหญ่เนาะ มันก็ไม่ไปไหนก็อยู่ในทุ่งนาเลยครับ
<laughs> ยิงน้ำเยอะด้วยปีนี้
เอ้ยอยู่ในทุ่งนาวิ่งไปวิ่งมาเราก็ได้ใส่เบ็ดกันนะ
อ่า อ่า
เทศกาลนี้ก็มาใส่เบ็ดด้วยกันครับผมปลาหลายพวด
ครับผมเออใช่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 
ครับผม
ปีนี้เดี๋ยวปัก หลักที่นี่สัก2-3 คืนหน่อยมั้ง
ถูกต้องครับผม
หาปลา
ถูกต้องครับผม มาพี่น้องมาปลดปลาใส่กันครับ
ครับผม
ครับผมมาครับ
โอเคครับนี่ครับ
ครับผม
มองใหม่มองใหม่
ครับครับ
เดี๋ยวไปช่วยกู้ช่วยเก็บนะครับผมสำหรับวันนี้ก็
สวัสดีครับผม
<laughs> ไปละไปละ ของใหม่ของใหม่
อาโมครับ
เอามอ